สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร 083-1294255 080-2013156 นะครับวันนี้มาส่งโรตารี่ FTR 1960 นะครับ ที่ตำบล เข้าศรีนรินทร์อำเภอเข้าศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณลูกค้านะครับดูช่องทางการติดต่อมานะครับติดต่อไปหาเรา นะครับให้เรามาส่งนะครับใส่กับรถไถนิวฮอนแลนด์นะครับ โรตารี่เราใส่ได้กับรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่สำคัญนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทั่วประเทศทุกสาขานะครับ ได้เรื่องยังไงโทรหาผมได้นะครับเบอร์โทร 083-1294255 นะครับผมจะ แนะนำนะครับ ตัวนี้รับประกัน1ปีนะครับจากทางบริษัทนับจากวันที่ซื้อนะครับ รับประกัน1ปี ใบนะครับระบบ เฉียงนะครับตีดินละเอียดตีดินร่วนตีดิน ร่วนซุยดีครับ ใบหนา7มิลนะครับหนาพิเศษ ใบหนาพิเศษนะครับของอัจฉริยะเราทำมาให้นะครับพิเศษ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่จะต่างจากตรงนี้นะครับจะมีตาแมวดู นะครับ เป็นเกลียว นะครับ ทั้งสองด้านนะครับเป็นเกลียวและระบบซีลนะครับเปลี่ยนมาใหม่ฝาท้ายจะเป็นหนาพิเศษเสริม2ชั้น นะครับ เสริม2ชั้น นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ โทรสอบถามได้นะครับท่านใดที่เห็นได้เบอร์โทรมาจากช่องทาง YouTube นะครับเรามีส่วนลดพิเศษนะครับ เราจะส่วนลดพิเศษให้ ทางช่องทาง YouTube นะครับ มีลดให้ราคาพิเศษช่องทาง YouTube นะครับผมพาดูโดยรอบระบบการตั้งสปริงนะครับไม่มีนะครับ เป็นการตั้งสปริงแบบอัตโนมัติ นะครับวันนี้ นะครับดีใจนะครับที่ได้มาส่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับลูกค้า ดูทางช่องทาง YouTube นะครับและโทรสั่งนะครับ ครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์คุณ ลูกค้าหน่อยครับว่า นะครับสัมภาษณ์ว่าเห็นโรตารี่ฟาร์มเทค จากทางร้านเรารู้สึกเป็นยังไงครับ
ល្អចំណាប់ល្អចំណាប់
โอ้ดีมากดีมากครับผมแปลถูกอยู่นะครับ ครับ <laughs> สีสันเป็นยังไงครับ
สีสันโอ้หล่อมือโตสวยงามมาก
โอ้สีสันดีสวยงามนะครับ เราก็จะสัมภาษณ์แล้วก็ แปลให้ไปด้วยในตัวนะครับ ครับ รู้สึกมั่นใจไหมครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคของเราครับมั่นใจในคุณภาพ และสินค้าไหมครับ
มั่นใจดูแล้วสวย อ๋อหล่อ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมากับอาจารย์เสกนะครับอาจารย์เสกยกนิ้วโป้ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ